สนับสนุนรายการโดย บี วัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี ดอกและผลดกเกินห้ามใจเมื่อใช้สารสกัดอินทรีย์นิวเคพลัส
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายพลินครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง จับมือกันไว้ดีกว่าไหม หลังๆมานี้เราต้องยอมรับว่าสังคมไทยเนี่ยก็คือต่างคนต่างอยู่ เนื่องจากการทำงานเขาเรียกว่าวิถีชีวิตของผู้คนในสังคมมันเปลี่ยนไปเยอะ พวกคนเนี่ยมันต้องมีความกระตือรือร้น แข่งกันทุกอย่าง ถ้าเกิดเราเขาเรียกว่าอยู่นิ่งดูดาย ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆมันก็คงจะไม่มีรายได้อะไรมากพอที่จะจ่ายในครอบครัว เพราะค่าใช้จ่ายต้องยอมรับว่ายุคนี้สมัยนี้นี่โอ้โหแบบทุกด้าน จ่ายทุกอย่าง มองไปเขาเรียกว่าเดินจากบ้านเนี่ยนะ จ่ายทุกเรื่อง สมัยก่อนเนี่ยนะ ห้าปีเจ็ดปีที่ผ่านมาน้ำแข็งเปล่ายังบาทเดียวเดี๋ยวนี้มีเปล่ายังไม่เคยเจอนะ สองบาท แก้วเดียวเนี่ย เอาน้ำแข็งใส่แก้วนึงเนี่ยมาตั้งไว้ คิดสองบาท เนี่ยเวลาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ ยกเว้น ร้านขายลาบน้ำตกซกเล็กอะไรต่างๆวันนี้เขาจะมีกระติกน้ำน้ำเย็นอยู่อะ แล้วก็แก้วกองเต็มอยู่เลย ล้างมั่งไม่ล้างมั่งนะไอ้นั่นน่ะฟรี เนี่ย ฉะนั้นเราคือสังคมเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะ วิถีชีวิตคนเรามันเปลี่ยนไปเยอะ ต่างคนก็ต่างก็เรียกกุลีกุจอในการทำมาหากินไม่มีเวลาโดยเฉพาะคนในเมืองใหญ่ๆนะ ยิ่งกรุงเทพยิ่งแล้วใหญ่เลย รู้จักกันทำว่าอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะ ถ้าคนเก็บตัวหน่อยนะ รู้จักกันแค่ฉาบฉวยนะวงเล็บฉาบฉวยด้วย รั้วบ้านติดกัน แค่นั้นเอง ไม่มีความลึกซึ้งอะไรหรอก ต่างคนก็ต่างอยู่ต่างคนก็ใช้ชีวิตอยู่ไปวัน แค่นั้นน่ะ ฉะนั้นคือเราเมื่อสังคมมันเป็นแบบนี้นะ ถามว่าดีไหม มันก็ดีแล้วก็ไม่ดีด้วย ถ้าเราอยู่คนเดียวแบบโดดเดี่ยวเดียวดาย โดยไม่พบคบ ค้าสมาคมกับใครโดยเฉพาะในหมู่บ้านน่ะ โดยหมู่บ้านน่ะ คือมันมีบ้านหลังหนึ่งนะผมอยู่ในหมู่บ้านนะนะบ้านหลังหนึ่ง ไอ้คนนั้นนะเขาเป็นวิศวกร แต่รุ่นเก่าไว้แหละคิดว่าตัวเองรวยไม่ค่อยคบพบปะ ทักทายก็ไม่เคยพูดอ่ะพูดถึงนะ เพราะเรา ชอบทักทายผู้คนตามสมควรเนี่ยนะไม่เคยพูดจาพาใสเลยเลย มันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะโจรขึ้นบ้าน พอโจรขึ้นบ้านปุ๊บโอ้โหแกไม่มีใครเลย ไอ้เราก็ได้ได้ยินอ่ะพอดีเรามันมีคนเนี่ยพูดถึงนะ มีคน ก็เอามันมืดมากเลยเขาบอกว่าโจรมันเข้าไปอยู่ในป่าละเมาะไอ้ตรงนั้น ก็ป่าก็ไม่ได้รกอะไรมากมายแต่มันพื้นที่ว่างเปล่าแต่มันมืดไงมีต้นมะม่วงมีอะไรเนี่ย ไอ้พวกเราสามสี่คนนะ เขาเรียกว่าขับรถไปเลยไปจอดส่องไฟปุ๊บ เพื่อดูโจรไงใครมีมีดมีปืนก็เอาไปเลยคันนี้ นั่นไม่รู้จักเขาเรียกไม่สนิทชิดเชื้อนะแค่รู้จักฉาบฉวย ตั้งแต่นั้นมานะไอ้คนที่บ้านอยู่ตรงข้ามกันกับผมเลยนะเดี๋ยวนี้ทักทายดีมากเลย เนี่ยคือยกตัวอย่างบางทีนะบ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ยมันต้องมีเออทักทายพูดจาภาษากันบ้างไม่ใช่โอ้ยต่างอยู่ไม่สนใจคิดว่าตัวเองสุดยอดแน่แล้ว เนี่ยมันไม่ได้พูดถึงนะ บางทีโอ้มีเหตุการณ์ฉุกเฉินกว่าตำรวจจะมานะ อย่างวันนั้นนะกว่าตำรวจจะมาแต่โจรไม่รู้ไปไหนแล้วเป็นโจรจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นั่นเรากำลังยกตัวอย่างให้เห็น แต่ชาวบ้านเขาบอกว่ามีคนวิ่งออกมาจากบ้านหลังนี้วิ่งเข้าไปตรงนั้นไอ้พวกเราเข้าไป เนี่ยเห็นไหมเข้าไปดูตรวจล้อมเลยตรงนั้น ก็ไม่เจอตำรวจมาห้าคน ก็กว่าจะมาถึงแต่พวกเราพวกเราบุกไปข้างหน้าหมดแล้วถ้าโจรมีปืนมันคงยิงสวนมาแล้วเพราะมันมืดอ่ะใช่ไหม เนี่ยคือยกตัวอย่าง ฉะนั้นการอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายในสังคมนี่ มันไม่ค่อย work หรอก เพราะสังคมไทยถูกปลูกฝังมายาวนานเลยต้องอยู่แบบ มีมิตรกับจิตมิตรกับใจต่อกัน เห็นไหม มันถึงจะมีความอบอุ่นความสุขเหตุนู่นเหตุนี่มันจะเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ ไม่รู้เลย พอเหตุเกิดมาถ้าเกิดเรารู้จักเพื่อนบ้านเราบ้างตามสมควรเอออย่างน้อยก็เป็นปากเป็นเสียงเป็นหูเป็นตา หรือเราอาจจะโดนอะไรมาพูดอะไรก็ไม่ได้โจรจี้อยู่ ชาวบ้านเห็นเข้าอ้าวก็มีการอาจจะมีการโทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งหรือโทรไปแจ้งอะไรพวกนี้หน่อยเนี่ยมันสำคัญมากเลยต้องอย่าคิดว่าตัวเองรวย พอรวยแล้วโอ้ยจะต้องอยู่แบบศักยภาพดีมีต้องไม่ไปสนใจคนรอบข้างอะไรเลยพวกนี้ คิดแบบนี้เขาเรียกว่าคิดผิด คิดผิด ปรับทัศนคติซึ่งใหม่ โลกนี้อย่างที่บอกมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยสิ่งมันแน่สิ่งที่ว่าแน่ๆมันก็อาจจะไม่แน่สิ่งที่มันไม่แน่มันก็อาจจะแน่ก็ได้ เนี่ยเห็นไหม หลายๆคนบางทีเราอาจจะชอบแบบนี้ แต่เวลาไปสร้างความสำเร็จอ้าวไปสำเร็จอีกแบบหนึ่ง เนี่ยมันก็มีแบบนี้ เช่นเราอย่าอย่าไปเขาเรียกหนึ่งบวกหนึ่งบางทีอาจจะไม่ใช่สองเสมอไปนะ มัน สูตรคูณท่องนะมันอาจจะใช่ แต่เวลาการดำเนินชีวิตเนี่ยนะหนึ่งบวกหนึ่งมันอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้หรืออาจจะเป็นสี่เป็นห้าก็ได้ใช่ไหมมันมีมูลค่าเพิ่มหรืออาจติดลบมันก็มี ฉะนั้นวิถีชีวิตคนเราเราต้องทำความเข้าใจพอเราทำความเข้าใจปุ๊บ ฉะนั้นการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น เหมือนเราเวลาทำงานเนี่ยนะ ทำงานร่วมกับคนเนี่ยนะไม่ใช่ง่ายๆนะต่างทัศนคติหลากหลายเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่า ช่วงหน้าจะมาเติมเต็มสักนิดหนึ่งเกี่ยวเรื่องการอยู่ร่วมกันการทำงานร่วมกันเป็นทีมเป็นหมู่คณะมันมีความสำคัญอย่างไรเดี๋ยวช่วงนี้พักครู่เดียวครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ สถานีโทรทัศน์ INTV ร่วมกับคณะสื่อมวลชน บริษัทพันธมิตรเครือข่ายขายตรง ประกัน และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ จัดโครงการดีๆ ภายใต้ชื่อโครงการ พัฒนาโรงเรียนชนบทครั้งที่หนึ่งเพื่อช่วยเหลือโรงเรียนขาดแคลนทุนทรัพย์ที่อยู่ตามชนบทห่างไกล ให้เด็กด้อยโอกาสได้รับโอกาสทางการศึกษา พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยจะลงพื้นที่แห่งแรก ณ โรงเรียนบ้านหนองปล้อง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ขาดแคลนทั้งวัสดุอุปกรณ์ทางการศึกษา รวมถึงระบบสาธารณูปโภคต่างๆจำนวนมาก หากท่านใดมีความประสงค์จะร่วมบริจาคเสื้อผ้า หรือมอบทุนการศึกษา สามารถร่วมบริจาคผ่านทางบริษัทไดเรกมอลบัญชีออมทรัพย์ ธนาคารกรุงเทพ สาขาเอ็นมาร์คพลาซ่า บางกะปิ หมายเลขบัญชี เก้า สอง แปด ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สี่ แปด ห้า หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สาม แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ถึง สาม ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราในการต่อยอดทางการศึกษาให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านหนองปล้อง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี
สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว สารสกัดอินทรีย์นิวเคนาโน ป้องกันโรคพืช และสร้างความแข็งแรงให้กับพืชทุกชนิด
กลับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายวลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวมาดูว่าคนที่ทำงานอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายเริ่มต้นจากการเป็นพนักงานก่อนแล้วกัน สังเกตเวลาเราไปร่วมงานหรือไปทำงานอะไรบริษัทไหนก็ตามเนี่ย ถ้าเราเขาเรียกว่าเป็นคนจิตใจคับแคบ เพื่อนในบริษัทนั้นเราจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อาจจะมีคนนิสัยเหมือนกันคนสองคน แค่นั้นแหละ คนอื่นคุย ก็ไม่เขาไม่อยากคุยอ่ะ คนเรานะอยู่ร่วมกันกับพนักงานกับทีมงานคนอื่นบางทีอยู่เป็นร้อยๆคนเนี่ยนะ หรือเป็นสิบสิบคนเนี่ย มีคนไม่อยากคุยด้วยโอ้โหต้องเกินครึ่งนี้ ไม่อยากคุย แสดงว่าเราเนี่ยต้องเขาเรียกต้องปรับ ปรับทัศนคติไปหาคนหมู่มาก ไม่ใช่ว่าเราอยู่ในสองคนสามคน อยู่ในโลกนี้อยู่แค่นั้นน่ะมันไม่ได้ไง เพราะว่าการทำงานบางเรื่องบางราวเลยนะมันต้องเกี่ยวข้องกับผู้คน หลายคน ไม่ใช่แค่สองคนแล้วจะสำเร็จได้นะ บางทีเรื่องนี้มันใช่ สองคนสามคนมันสำเร็จได้ แต่บางงานมันไม่ได้จบแค่นั้นเนี่ย มันมีเรื่องอื่น ที่ต้องโยงไปหาคนอื่น ถ้าเกิดเราไม่มีเขาเรียกไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีไม่มีมิตรสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อร่วมงาน เวลาเราไปร่วมงานกับเขาอีกไอ้คนนั้นเขาก็ไม่ happy เขาก็ไม่อยากจะช่วยเหลือเกื้อกูล เคยสังเกตไหมเวลา เราไปร่วมงานกับใคร ไอ้คนที่ร่วมงานที่มันต่างคนต่างไม่ happy ซึ่งกันและกันเนี่ย ก็ทำขอไปที ทำพอพอผ่านๆไปงั้นน่ะคุณภาพงานก็ไม่ได้เห็นไหม ทำแบบเสียไม่ได้อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเรามีมิตรจิตมิตรใจต่อเพื่อนร่วมงานต่อกันนะมวลรวมนะ ทำงานแล้วมันมัน happy มากเลยมันมีความสุขมันสบายใจ ไม่ต้องมามองกันด้วยหางตาไม่ใช่มาเหน็บแนมบางคนมองเพื่อนร่วมงานบอกว่า เหมือนกับโหนี่มันโคตรโง่เลยมองแบบหางตาเหยียดหยามอย่างนี้ ไอ้แบบนั้นมันก็ไม่ได้นะ ถ้าเขาฉลาดเขารวยไปนานแล้วสิใช่ไหมก็แสดงเขาไม่ฉลาดแล้วคุณรวยนักหนาเหรอใช่ไหมคุณก็ไม่ได้ไปฉลาดถึงขั้นนั้นเพียงแต่ว่าไปเหยียดหยามเขาเกินไปบางทีเฮ้ยเขาไปร่วมงานเขาอยู่แผนกอื่นใช่ไหมเขาอยู่แผนกอื่นเขาไปร่วมงานแผนกคนนี้เขายังไม่เชี่ยวชาญ เพียงแต่อาจจะไปเติมเต็มเงี้ย บางทีมันก็ต้องเออแนะนำเขาหน่อยว่าเขาไปบ้าง นิดๆหน่อยๆให้เขาเข้าใจหน่อย เนี่ยเขาจะต้องมีมิตรภาพต่อกันเพราะว่าเพื่อนร่วมงานอย่าลืมนะมันเป็นระดับเดียวกันมันไม่เขาไม่ใช่หัวหน้างานนะ หัวหน้างานเขาไม่ใช่เพื่อนเล่นนะมันอีกแบบหนึ่ง นี่เรากำลังพูดถึงคนระดับงานเดียวกันเนี่ยระดับ ใกล้เคียงกันเนี่ยบางทีเราไปยกตนสูงเกินกว่าคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้ ใช่ไหมมันเกิดช่องว่างไงเออถ้าเป็นหัวหน้างานหรือเป็นระดับผู้จัดการอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นมาอีก step หนึ่งแล้วคนอีกมิติใช่ไหมแค่เราต้องพยายามกลมกลืนหลายคนนะบางทีทำงานร่วมกันเนี่ยเขาเรียกว่ายกระดับตัวเองสูงเกินไปทั้งทั้งทั้งที่บางทีมันอยู่ในระดับเดียวกันนะ คนเขาก็ไม่ค่อยยอมรับ ปัญหาการร่วมงานมันก็ไม่เกิดประสิทธิภาพ เนี่ย โดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพเป็นอิสระด้วยโอ้โหนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย ไม่ใช่บริษัทนะไม่ใช่โรงงาน ไม่ใช่สำนักงานใหญ่ๆไม่ใช่อะอิสระคือค้าขายเป็นอิสระ การค้าการขายเป็นอิสระ ก็เรียกเป็นนายของตัวเอง ถ้าเกิดเราจิตใจคับแคบนะ เราก็จะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ในสิ่งที่มันมีมากกว่า ยิ่งยุคนี้สมัยนี้นะมันพัฒนาการไปเยอะมาก มิติของการแข่งขันเนี่ยนะ ต้องยอมรับว่ามันแปรผัน ปรวนแปร เหมือนพายุฝนตอนนี้แหละปรวนแปรทางภาคใต้เนี่ยเห็นไหม พายุฝนเข้ามาปรวนแปรแปรปรวน ฉะนั้นการทำงานหรือการทำแข่งขันอะไรก็แต่มันโอ้โหแบบ ตอนแรกเราก็วางแผนไว้ดีๆแหละ แต่พอถึงเวลาปฏิบัติจริงปุ๊บอ้าวมันทำไมมีตัวแปร ทั้งที่เราไม่ได้ผิดเลยเลยนะถูกทำถูกต้องตามหลักการเป๊ะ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  แต่เวลาลงมือทำจริง เฮ้ยทำไมไม่สำเร็จ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเห็นไหมเพราะมันมีตัวแปรไง บางสิ่งบางอย่างนะคือตัวแปรนี่คือจุดชี้ขาดเลยนะการสร้างความสำเร็จในอาชีพ โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจขนาด เอส เอ็ม อี หรือขนาดย่อมหรือขนาดใหญ่ก็ตาม ตัวแปรที่ไฮไลท์สุดๆเป็นศึกชี้ขาดเลย ว่าเราจะเผด็จศึกได้มากน้อยแค่ไหน ตัวแปรจำไว้เลยนะ มันมาโดยไม่ได้รับเชิญ เข้ามาสอดแทรกตอนไหนก็ไม่รู้โอ้โหเราวางแผนซะดีเลยที่บอกโหวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน step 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 get idea เลยเวลาประชุมกันมา กับทีมงานกับพนักงานระดับชั้น พอลงมือปฏิบัติตูมไอ้นู่นก็ติดไอ้นี่ก็มีปัญหาไอ้นั่นก็ไปไม่ได้ เนี่ยเขาเรียกว่าตัวแปรไง งั้นถ้าเกิดเราเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ ไม่กว้างไกลไม่มีการแลกเปลี่ยน กับเพื่อนที่ร่วมอาชีพเดียวกัน ถือว่าคุณเปิดร้านทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ขายของอะไรแล้วแต่นะ เพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันคุณไม่รู้จักใครเลยหรือไม่เคยศึกษาเลยถึงไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรนะแต่ไม่เคยศึกษา คนอื่นเลยอย่างนี้ไม่เคยเข้าคอร์สฝึกอบรมเลย ว่าเออมันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้มิติใหม่ๆมีอะไรมั่งไม่เคยเลย คิดเองเองอยู่คนเดียวทุกอย่างเลยไม่เคยเพิ่มอาวุธทางปัญญาเลยพอเจอปัญหาปุ๊บอย่างที่บอกแป๊กหมดเลย ไอ้ทฤษฎีใครๆก็คิดได้ ผมเห็นคนจำนวนมากนะ ทฤษฎีนี่เก่งสุดๆโอ้โหแป๊ะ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  แต่ลงมือปฏิบัติ ประสบความสำเร็จไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น อยากโดนงับหูตัวเองจริงเนี่ยก็มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วไง มันไม่ใช่เรื่องใหม่นะไม่ใช่เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นกับคุณ มันเกิดมาตั้งนานแล้วโอ้โหเราคิดไว้อย่างดีเลย แต่ทำไมลงมือปฏิบัติมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดเลยเนี่ย ทำไมมันแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เองอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ล้มเหลวไม่เป็นท่า ทำไมเป็นแบบนั้นก็มันเป็นแบบนี้แหละใช่ไหม งั้นเขาก็รวยทั้งประเทศดิพวกที่คิดเก่งๆโอ้โหคิดปุ๊บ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 พอลงมือทำเองไปไม่รอดเลยเพราะมันมีตัวแปรอย่างที่บอกอะ ตัวแปรมาไม่ได้รับเชิญมันมาทุกทิศทุกทางมาทุกมิติ คนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เท่านั้นถึงจะฝ่ามิติของคำว่าตัวแปรไปได้ นี่คือจุดสำคัญนะฉะนั้นตัวแปรนี่เดี๋ยวช่วงหน้า โดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยสำคัญนักตัวแปรเยอะจริงๆมาดูว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้มันจะต้องทำยังไงเดี๋ยวช่วงนี้พักครู่เดียวครับ
เมื่อการใช้ชีวิตกับธุรกิจเป็นเรื่องเดียวกัน ทุกอย่างรอบๆตัวคือรายรับของผม จะขยายธุรกิจก็ทำได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยเครื่องมือการตลาดที่ทันสมัย จะสมัครสมาชิกใหม่ก็ง่ายแค่คลิก จะพลิกชีวิตมาเป็นเจ้าของธุรกิจก็ง่ายนิดเดียว ใครๆก็มีชีวิตที่มั่นคงแบบผมได้ ก็แค่เปลี่ยนทุกการใช้จ่ายให้เป็นรายรับ โอกาสดีๆอย่างนี้ คุณก็มีได้ครับ
จอยคอยธุรกิจขายตรงสะดวกซื้อแนวใหม่ ให้คุณสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จง่ายๆ เพียงปลายนิ้วสัมผัส
Joy and Coin Innovative Modern Trade เอ็ม แอล เอ็ม
ในภารกิจประจำวันถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง Bio Advanced Day Cream ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
สนับสนุนรายการโดย บี วัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวี่หุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี่ ดอกและผลดกเกินห้ามใจเมื่อใช้สารสกัดอินทรีย์นิวเคพลัส
กลับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายลินอีกครั้งครับ มาดูว่าตัวแปรในอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยมีเยอะไหมเยอะสุดๆเพราะว่าอย่าลืมตอนที่เราเข้ามาทำครั้งแรกเนี่ยนะวันแรกเลย เราหูผึ่ง หูผึ่งกับคนที่มาชวนเรา ร้อยทั้งร้อย คุยแต่เรื่องผลประโยชน์ทำแล้วมันจะรวยอย่างงู้นอย่างนี้ สารพัดอย่างเลยทำให้เราใจโอ้โหพองโตเลยอยากรวยแบบชั่วข้ามคืนเขาพูดมาดูมันง่ายเหลือเกินนะอ้างนู่นอ้างนี่ไอ้คนนู้นเห็นไหมเนี่ย มันเคยเมื่อก่อนเคยเป็นหนี้เป็นสินทีล้านสองล้านบาททำขายตรงแค่ปีเดียว เขาเรียกว่าปลดหนี้ได้ด้วยมีบ้านมีรถนะแม้เวลาพูดโอ้โหมันง่ายเหลือเกิน บางคนบอกโอ้นี่ทำห้าปีมีรายได้เดือนละสามมีเจ็ดแสนล้านสอง คุยแบบโหดูฟังดูง่ายมากเลย เราก็ฝันหวานมั่งเอออยากจะได้แบบนี้มั่งทั้งชีวิตเลยไม่เคยได้เงินแสนเลย ได้แต่เงินพัน ไหนลองเข้ามาดูดิมีเงินอยู่ สามพัน บาทเจียดเงินเข้ามาทำระบบเครือข่ายเพราะอยากรวยอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเลยว่า ก่อนที่เราจะก้าวไปสู่ความร่ำรวยได้นะมันต้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คำว่ารวยเนี่ยมันอยู่ที่สิบ ขั้นเรียกว่าบันไดมีสิบขั้นเนี่ยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันยังไม่รวยนะต้องขั้นบันไดสุดท้ายคือที่สิบนู่นถึงจะรวย แต่ลืม แม้เข้ามาหนึ่งปุ๊บจะโดดข้ามไปอยู่ขั้นที่สิบรวยเลยอย่างนี้ มันจะเป็นไปได้ยังไง ผมถามคำเดียว เนี่ยผมพยายามย้ำย้ำนักย้ำหนาเลยเพื่อให้ผู้คนในสังคมนี้ที่อยู่ในระบบเครือข่ายขายตรงโดยเฉพาะขายตรงกลายพันธุ์น่ะ ต้มตุ๋นหลอกลวงน่ะเขาเรียกว่ากลายพันธุ์ใช่ไหมเยอะเหลือเกินตอนนี้ นำไปฉุกคิดบ้าง มันไม่ใช่ถ้ารวยเร็วขนาดนั้นเนี่ยผมไปทำงานแล้ว มันมีคนชวนผมเยอะแยะเลย ทำขายตรงกลายพันธุ์นะนี่พวกหลอกลวงเอาไปลงหุ้นทำปั่นเงินเท่านู้นเท่านี้มาเอาลงทุนจะได้เท่านู้นเท่านี้โดยไม่ได้ไปดูว่าสินค้ามันดีหรือเปล่าเลยใช่ไหม ผมบอกมันบอกว่าไว้คุณรวยกับผมเมื่อไหร่นะผมจะไปสมัครเป็นคนแรกจะขายตึกไปทำเลยอย่างเงี้ยจะขายบ้าน รีบๆรวยหน่อยผมจะบอกอย่างนี้เลยนะ แค่นั้นมันไม่ใช่อะไรมันจะรวยเร็วขนาดนั้นเป็นไปได้ยังไง ใช่ไหมแล้วพวกเราชาวบ้านชาวช่องตาสีตาสายใยมาป้าแมนน่ะ ทำไมหูเบาขนาดนั้น แม้มันจะรวยง่ายขนาดเดี๋ยวนี้ทางทางภาคอีสานเหนืออีสานเนี่ยนะน่าเห็นใจมาก ไม่เห็นใจดีกว่า ตอนแรกแม้กะเห็นใจสักนิดนึงนี่พอคิดไปคิดมาไม่เห็นใจดีกว่า ชอบหลงระเริงกับการหลอกลวงของคน เวลาใครก็ตามมาชวนให้คุณเอาเงินมาลงที่พันสองพันบาทเดี๋ยวคุณจะหาคนมาต่อนะเท่านี้คุณจะมีรายได้เท่านู้นเท่านี้ บางคนก็บอกว่าเอามาลงพันห้าบางคนก็บอกว่าสองพันห้าสามพันห้าสี่พันห้าพันเจ็ดพัน ก็ไม่ได้บอกว่าเออจะได้สินค้าเท่าไหร่อะไรยังไงไปขายขั้นตอนเป็นยังไงแหมหาคนมา เราลงทุนเท่านี้ไปหาคนมาลงแบบเราสองคนเดี๋ยวเราก็รับไปเท่านี้ เห็นไหม มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย คุณน่ะถูกหลอกเนี่ยเริ่มต้นแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าขายตรงกลายพันธุ์จะบอกว่าแชร์ลูกโซ่ก็มันก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งอ่ะ เอาเป็นว่าไม่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วกันนะ ใช่ไหม เราอย่าไปเคิมตามนักนี่คือตัวแปรสำคัญที่ทำสร้างความล้มเหลวให้กับตัวเรา หลอกตัวเองแต่เบื้องต้นแล้ว มันไม่ได้การทำขายตรงที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องร่วมแรงร่วมใจกันจับก็เรียกจับมือกันให้เหนียวแน่น คนเก่าคนใหม่ เดี๋ยวนี้พวก แม่ทีมขายตรงนะ เอาเฉพาะคนล้มเหลวนะคนคนสำเร็จแล้วผมจะไม่พูดถึงสำเร็จแล้วพูดถึงทำไมอ่ะใช่ไหมเรากำลังพูดถึงคนล้มเหลว เดี๋ยวนี้เล่ร่อนไป ตรงนู้นทีตรงนี้ทีไม่มีตังค์หรอก เนี่ย ไม่มีตังค์อะไรบ้างนะ แต่พยายามคิดหาวิธีให้มันมีตังค์หน่อยสิ ไม่ใช่เล่ร่อนไปเรื่อยเลย เดี๋ยวโฉบไปค่ายนี้ไปสร้างมูลค่าเพิ่ม เอาเรื่องเก่าๆมาคุย พอไม่ได้ดังใจหวังอ๋อเดี๋ยวไปค่ายนี้อีก ก็เอาเรื่องเก่าๆมาคุยอีก ก็ไปเรื่อยแหละเล่ร่อนก็เรียกว่าแม่ทีมแบบสัมภเวสี น่าเสียดายจริงๆนะอย่างว่าแหละเขาถูกปลูกฝังมาแบบผิดๆตั้งแต่ต้นแล้วเขาเรียกว่าปลูกฝังเขาเรียกว่าหลอกตัวเองมาตั้งแต่ต้น มันจะหลอกตัวเองไปตลอดอะ แล้วคนยุคใหม่เขาโง่ที่ไหนอะ คนยุคใหม่เนี่ยก็ฉลาดกว่าเราอีก ผมยังตามไม่ทันเลยนะจะบอกให้นะโอ้หัวเขาไวมากเลยพลิกแพลงเก่งมากเลยเขารู้หมดแค่อ้าปากมาจะพูดเขารู้รู้เลยรู้มากกว่าเราอีก แค่เราอย่าใช้วิธีคือการสร้างเครือข่ายแบบเดิมๆเก่าๆเนี่ยโบราณมากเลยนะ จริงๆมันโบราณสุดๆเดี๋ยวนี้มันนวัตกรรมใหม่มีพัฒนาทางด้านความคิด เทคโนโลยีไฮเทคสื่อสื่ออะไรมันผสมพันธุ์ไปหมดมันมั่วหมดแล้วตอนนี้ ในการสร้างระบบเครือข่ายขายตรง ฉะนั้นการสร้างความสำเร็จในยุคนี้มีอยู่หนทางเดียวจริงนะมันต้องจับมือร่วมแรงร่วมใจกันไว้ อย่าคิดว่าตัวเองจะรวยคนเดียวโดดเดี่ยวคนเดียวเฮ้ยฉันสำเร็จแน่ฉันเก่งเว้ยฉันเป็นไปไม่ได้หรอก ผมการันตีเลยเป็นไปไม่ได้ มันต้องร่วมแรงร่วมใจกันบางทีเราเก่งเรื่องแบบนี้บางเรื่องเราอาจจะไม่เก่งก็ได้ เรารู้เรื่องนี้บางเรื่องเราไม่รู้เลยก็ได้เนี่ยเขาเรียกว่ามันเติม มันเป็นยุคของการเติมให้กันและกัน เอาความเก่งเอาความสามารถหลายๆมิติหลายๆคนมาเติมเต็มให้กันและกันเนี่ยสำคัญมาก บางคนบอกว่าเอ้ยนี่มันโง่อ่าบางทีมันโง่จริงนะแต่เวลาทีถ้าคุณไปกับคนโง่แต่เสือกไปหลงป่า ป่าหิมพานต์นี้ ตายหาแล้วหากินเองไม่เป็นแล้วคนฉลาดเพราะอยู่แต่ในเมืองมาตลอด แต่วันนั้นนะคนป่าจะมีคุณไอ้คนโง่ที่อยู่ในป่านะมันจะมีคุณค่าที่สุด มันจะนำพาเราเดิน อะไรกินได้อะไรกินไม่ได้ นี่เห็นไหม มันอยู่ที่สถานะของแต่ละช่วงจังหวะและโอกาส บางครั้งคนเราอย่าไปมอง แต่ต้องให้โอกาสก่อน ให้โอกาส ไม่ใช่คนโง่มาอยู่ในเมืองบางทีมันก็ซื่อบื้อเหมือนกันนะแต่ก็ต้องให้โอกาสไงถ้าเขาได้มีโอกาสได้เรียนรู้ สักระดับหนึ่งนะก็อาจจะพัฒนาเป็นคนที่ฉลาดก็ได้ ใช่ไหมมันก็ต้องให้โอกาสทุกอย่างต้องให้โอกาส เนี่ยต้องเติมไง คือสร้างระบบเครือข่ายขายตรงมันต้องเติมความสำเร็จให้กันและกันเป็นตัวหลัก อย่าไปท่องมากนักว่าเออเราจะต้องได้ผลประโยชน์เท่านู้นเท่านี้คิดแต่ตัวเลขอย่างเดียวคนอื่นเขาคิดเหมือนคุณแหละใช่ไหมไม่เจอหน้าไอ้นี่มีแต่ตัวเลขขึ้นมาเลยเท่านู้นเท่านี้คุณจะบ้าหรือเปล่าใช่ไหมเนี่ยคนเครือข่ายขายตรงส่วนใหญ่นะจะเป็นแบบนี้หมายว่าคำนวณแต่ตัวเลขอย่างเดียวเลยไม่คิดอื่นคนอื่นเขาคำนวณเมื่อต่างคนต่างคำนวณแบบนี้จบเลยนะ ไปไม่รอดเพราะต่างคนต่างมึงลงทุนก่อนสิมึงลงทุนก่อนสิกูเดี๋ยวก่อนรอให้ตบกินอย่างเดียวค่อยลงเนี่ยคือปัญหาใหญ่ที่ผ่านมารายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและฟังด้วยดีเสมอมาผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ